เปิดครัวทุกคนจากคลิปก่อนหน้านะ ที่คุณชายกับเชฟขวัญนะช่วยกันทำเส้นราเมียน คลิปนี้จะเอาเส้นราเมียนที่ได้มาทำเมนู ผัดไทยเส้นราเมียนห่อไข่ยักษ์จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มเลยนะ อันดับแรกเราก็มาเคี่ยวน้ำผัดไทยก่อน ระหว่างที่เชฟขวัญเคี่ยวน้ำผัดไทยอยู่นะ คุณชายนางก็มาผัดผัดไทยใส่เต้าหู้เหลืองนะทุกคนเอาลงไปผัดก่อน ให้ผิวมันตึงๆ เดี๋ยวเวลาเราผัดรวมกันนะมันจะได้ไม่เละ ตามมาด้วยกุ้งสด ผัดให้สุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์พอ ได้ที่แล้วสไลด์เข้าข้างกระทะ ตามมาด้วยกระเทียมหอมแดงสับ แล้วก็ไชโป๊หวาน จากนั้นสาดไข่ไก่ลงไป แล้วก็ตีๆให้มันแตกนิดนึง กลับด้านให้มันสุกเท่ากันทั้งสองด้าน แล้วก็สไลด์เข้าข้างกระทะเหมือนเดิม แล้วก็มาแล้วนี่ เส้นราเมียน คุณชายนางบอกเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ผัดผัดไทยด้วยเส้นราเมียน สาดน้ำผัดไทยลงไป แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วคุณชายนะก็ให้เชฟขวัญลองใช้พญาตะหลิวดูด้วย ตามมาด้วยต้นหอม ใบกุยช่าย แล้ววันนี้กุ้งแห้งหาไม่ได้ คุณชายนางเลยใส่น้ำพริกกุ้งเสียบแทน แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จ พอผัดไทยเสร็จเชฟขวัญก็มาช่วยคุณชายทำไข่ต่อ คืออันนี้ทุกคนต้องใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็ค่อยๆกลิ้งไข่ไปเรื่อยๆแบบนี้ คือใจเย็นๆเลยอ่ะ อ่า แล้วพอได้ที่นาตักผัดไทยใส่ลงไป แล้วก็ช่วยกันห่อไข่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลาลุ้นระทึกนี่ คุยนัดแนะกันอย่างดีได้ที่แล้วคว่ำเลยคุณพี่ โอ้โหยรอดเว้ยเฮ้ย ถ้าสมมุติว่าคว่ำมาแล้วมันหล่นนะ ไอ้ที่ดึงเส้นราเมียนอยู่ครึ่งวันนะจบเลย แต่ว่าไม่ได้นะทุกคนดูดิ น่ากินเหมือนกันนะเฮ้ย แล้วจานนี้นะพิเศษสุดเชฟขวัญกับคุณชายอ่ะตั้งใจทำให้พี่มาริสากิน พอทำเสร็จเนี่ยรีบยกไปให้เลย แล้วทุกคนดูหน้าพี่มาริสา พี่มาริสาพูดคำเดียวเลย จานนี้น่าจะกินเดือนนึงอะค่ะกว่าจะหมด แล้วคุณชายนางยังพูดอีกนะ เนี่ยถ้าไม่ได้ผมดึงเส้นราเมียนนะจานนี้ไม่เสร็จ โอ้โหกล้าพูดคุณพี่ แล้วมาบ้านนี้นะตะเกียบธรรมดาไม่มี มีแต่ตะเกียบยักษ์ ดูท่าพี่มาริสาดิโคตรน่าสงสารเลย และระหว่างที่กินอยู่นะคุณชายนะก็ถาม เป็นไงครับ อร่อยไหม คุณพี่ ถ้าจะมุงกันขนาดนั้นนะไม่ต้องไปถามบอกไม่มีใครเขากล้าพูดหรอกไม่อร่อยอะ่ะ แล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนู ผัดไทยเส้นราเมียนห่อไข่ยักษ์ เชฟกระทะยักษ์ เอ็กเชฟขวัญจ้า